สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย วันที่ 21 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม สำหรับรอบบ่ายงวดที่แล้วก็เข้าเป็นตัวเน้นนะ งวดที่แล้วนี่ให้ 4 กับ 3 นะ ฟัน 4 เจาะเข้า 4004 นะ เข้าแบบเน้นๆเลย เช้าไม่เข้าเหมือนเดิม มาเข้าบ่าย เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม บ่ายวันนี้ก็ขอให้มี 9 กับ 0 มานะ 9 กับ 0 นะครับ ก็จะมี 96 97 92 06 07 แล้วก็ 02 กัน 93 03 94 95 ขอให้มี 9 มาแล้วกัน ตัวเน้นก็จะมี 96 97 92 แล้วก็ 07 คงไม่มา 05 กับ 04 ตัวเดิมนะ ผมเอา 94 95 เลยนะ ตัวเดิมไม่ได้จับนะ ขอให้มี 9 มา ขอให้เป็น 9 ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเลข 3 ตัวครับผม นิเคอิบ่าย 3 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็เน้นที่ 9 เนาะ 967 96 968 ไม่ใช่ 962 963 972 973 แล้วก็ 923 สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิบ่ายวันนี้ ลืมเขียนวันที่ วันที่ 21 เดือน 1 68 นะ ขอให้มาอีก นิเคอิบ่าย 9 กับ 0 ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ